สวัสดีครับ FC ท่านครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้มาอัปเดตรถกระบะราคาประหยัดน่าใช้กันบ้างครับจากค่ายนิสสันนี่คือ NISSAN NAVARA นะครับ 2.5e นะครับเป็นตัว Smart Cab เกียร์ธรรมดาปี 2018 แท้นะครับเข้ามาใหม่ราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะครับ 200,000 ปลายๆนะครับตอนนี้ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ NISSAN NAVARA 2.5e Smart Cab เกียร์ธรรมดาปี 18 แท้ครับคุณผู้ชม รถสวยน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับใครสนใจสามารถขอข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับสีของเขาจะเป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายได้มาพร้อมล้อแม็กเลสซิ่งแบบนี้นะครับ18 นิ้วนะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับ 2.5 DDTI VGS Turbo เครื่องดีเซลเกียร์ธรรมดาขับง่ายขับสนุกนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับรถกระบะราคาประหยัดราคาถูกราคาย่อมเยานะครับเอาไว้ใช้งานนะครับรถสวยสภาพดีนี่ครับเป็นรุ่น 2.5 ตัว E นะครับเป็นรุ่น 2.5 ตัว E ปี 2018 แท้นะครับคุณผู้ชมถือว่าราคาดีนะครับคันนี้ 200,000 กว่าบาทนะครับสนใจก็อย่าลืมขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับซื้อสดคันนี้นะครับผมฟรี VAT ให้เลยนะครับไม่เก็บ VAT นะไม่ต้องบวก VAT เพิ่มนะครับซื้อสดฟรี VAT ฟรีค่าโอนโอนเล่มให้พร้อมเลยนะฮะมีเล่มพร้อมโอนนะครับเดี๋ยวมาลองดูความเรียบร้อยทั้งภายในภายนอกเพิ่มเติมกันนะครับล้อแม็กเลสซิ่ง18 นิ้วนะครับยางก็ใส่มาที่265ครับ 60R18 นะครับเชสซีช่วงล่างล้อยางอะไหล่สวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ครับเป็นตัว Smart Cab นะครับ cab เปิดได้ครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับด้านในจะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะครับคอนโซลก็จะเป็น two-tone นะครับเป็นเทาตัดด้วยเบจนะครับสวยงามแอร์แบ็กคู่หน้ารถสวยคันนี้ปี 18 แท้มาพร้อมเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะครับรถสวยถุงเกียร์เป็นถุงเกียร์หนังนะครับมีการเดินตะเข็บเส้นด้ายนะครับคอนโซลเกียร์เป็นคิ้วสีเงินนะครับวิทยุเครื่องเสียงนะครับ CD FM นะครับเดิมโรงงานเลย แอร์อนาล็อกนะครับคุณผู้ชมพวงมาลัยผิวพรรณดีนะครับนี่ครับรถสภาพแรกเข้าเลยนะฮะถุงพลาสติกนะครับที่บังแดดทั้ง2ตัวซ้ายขวายังอยู่เลยนะครับแล้วก็เบาะเป็นเบาะน้ำตาลเบจเบาะสีเบาะหนังเบจนะครับเบาะหนังเบจแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็น smart cab นะครับ cab เปิดได้นี่ครับยังไม่พอตัวนี้นะครับด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนครับเขามีแอร์แยกด้านหลังให้เรียบร้อยเลยครับนี่ครับคุณผู้ชม คันนี้มีแอร์หลังด้วยนะถึงจะเป็น cab แต่ก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมราคาไม่ถึง 300,000 นะ 200,000 ปลายๆเดี๋ยวราคาผมลงไว้ให้ด้านล่างนะครับ ราคายังเป็นทางการเดี๋ยวลงไว้ให้ด้านล่างนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับราคาไม่ถึง 300,000 บาทแน่นอนอยู่ประมาณ295อยู่ประมาณนี้นะครับ285 295ประมาณนี้เดี๋ยวลงราคาข้อมูลอย่างเป็นทางการไว้ให้ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมคันนี้สวยน่าใช้งานมากๆเลย นะครับ น็อตเดิมโรงงานโครงสร้างเดิมโรงงานนะครับกาบประตูไม่เคยมีการถอดครับเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บนะครับแล้วก็ตัวเฟรมขอบยางต่างๆสวยใหม่กิ๊บเลย นี่ครับ มีแอร์แยกด้านหลังให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับตอนที่นั่งแถว2หรือตัว cab นั่นเองนะฮะนี่ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยครับดีมากๆเลยรุ่นนี้นะครับใช้งานได้ดีครับ Nissan Navara นะครับ 2.5e Smart Cab ปี 2018 แท้ ราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะครับน่าใช้งานมากๆภายในเป็นสีเบจตัดด้วยสีเทาดูสว่างตาดีนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมคือปรับสภาพเบาะคนขับให้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพเบาะคนขับให้นะครับ นี่ครับแผงประตูจะเป็นเบจตัดด้วยเทา นะครับดำนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ2บานคู่หน้าคอนโซลสวย นี่ครับภายในค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ ขับดีสำหรับตัว Nissan Navara นะครับได้ Open Cab แล้วมีแอร์แยกด้านหลังให้ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะฮะเครื่องดีเซลนะครับ 2.5 ดีเซล นี่ครับมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ วันนี้มารีวิวอัปเดตนะครับรถสวยๆนะครับ รถกระบะราคาประหยัดราคาถูกเอาไว้ใช้งานนะครับได้ปี 18 ด้วยนะครับคุณผู้ชม นะได้ปี 18 ด้วยนะครับ 18 แท้นะครับคันนี้ นี่ครับ 2.5 ตัว E นะครับปี 18 แท้ไฟหน้าเป็นหลอดไส้นะครับ ฮาโลเจนนะครับแล้วก็กระจังหน้าคิ้วโครเมียมตะแกรงเป็นสีเทา นะคิ้วฝาโปรงหน้าเดิมๆเลยนะครับได้ล้อแม็กเลสซิ่ง 18 นิ้วไปด้วย นี่ครับเข้าชุดเลยนะฮะ 2.5 DDTI นะครับ VGS Turbo เครื่องดีเซลนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับนี่ กุญแจแบบเสียบนะครับเป็นรีโมทนะครับ รีโมทบิสตาร์ทก็จะมีแค่ปรับสภาพเบาะคนขับตรงนี้ให้นิดนึงนะครับตรงนี้นี่ครับที่ขาดตรงนี้นะ ปรับสภาพให้นะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งแป้นคลัตช์เดิมๆนะครับ พวงมาลัยผิวพรรณดีไม่มีถลอกนะครับนี่ครับผิวพรรณดีมาก แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ QC สติกเกอร์ควันดำลนยางต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น smart cab cab เปิดได้นะครับนี่ครับ cab เปิดได้ น็อตกาบประตูซ้ายขวาหน้าหลังเรียกว่าโครงสร้างเดิมๆกันเลยทีเดียวเนี่ยครับโค้ดเดิมๆไม่เคยมีการถอดนะครับโครงสร้างเดิมไม่มีอุบัติเหตุรับประกันโครงสร้างเดิมโรงงานนะครับใส่แค่ตัวล้อแม็กมาให้เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมคันนี้นี่ครับ เพจเดิมโรงงานนะครับเพจเดิมโรงงานนะครับกระจกก็โค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ จะมีโลโก้นิสสันมีโค้ด E6 นะครับมอก.ต่างๆนะครับทุกบานเดิมโรงงานหมดเลยนะครับนี่ครับ ที่สำคัญผมชอบมากเลยนะฮะมีแอร์หลังด้วยนะครับคนด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนปกติรุ่นแคปเนี่ย แต่ละคันแต่ละยี่ห้อเขาจะไม่ค่อยทำแอร์หลังมานะแต่คันนี้นะครับได้แอร์หลังด้วยสำหรับปี 18 นะครับ แต่ได้แอร์หลังมาด้วยนะครับเป็นของเดิมโรงงานเลยถือว่า คุ้มค่ามากๆเลยนะครับกับราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะครับ ราคาน่าอยู่ประมาณ295แจ้งบริการเผื่อไว้ก่อนนะครับ295คันนี้นะครับราคา295สำหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจอย่างไรรีบแจ้งมานะครับ รถกระบะแคปนะครับ นี่ครับปี 18 แท้นะครับ Airbag ABS ต่างๆมีให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคันนี้นะฮะ เจ้าของเดิมเขาใส่ตัว blower มาด้วยนะครับตรงนี้นะครับ blower ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมคอนโซลสวยนะครับมี power outlet ให้ตัวหนึ่งมีที่วางของมีหลุมวางของต่างๆนะครับ พวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับเป็นสีเทานะครับตัดด้วยคิ้วสีเงิน นะครับสามก้านหยดน้ำแบบนี้นะครับกุญแจก็แบบเสียบบิดสตาร์ท นี่ครับ เดี๋ยวคันนี้เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะฮะรู้สึกว่าแบตเตอรี่นี่รู้สึกว่าไฟเริ่มอ่อน เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์ก็ใช้งานไปเพียง แสนนิดๆนะครับคุณผู้ชม 103,000 โล นะเลขไมล์วิ่งไป 103,000 โลเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ แอร์เย็นฉ่ำนิสสันไม่ต้องกลัวเลยแอร์เย็นไวนะครับ แอร์เย็นไวคอมแอร์ใหญ่นะครับแอร์เย็นไว นะฉ่ำๆเลยนี่ครับ รถสวยมากคันนี้นะครับเหมาะกับ เน้นการใช้งานนะครับจะเป็นขนของต่างจังหวัดใช้งานต่างจังหวัดก็ได้ครับเกียร์ธรรมดา ขับสนุกด้วยและราคาดีด้วยนะ295เท่านั้นเองนะครับราคา 295,000 บาทนะครับกระบะแคป นะครับมีแอร์หลังให้นะครับเย็นๆฉ่ำๆเลยนี่ฮะไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะฮะปรับนี่ ปรับทิศทางปรับเปิดปิดได้ครับคุณผู้ชมนี่ ฉ่ำๆเลยนะฉ่ำๆ ปรับได้เลื่อนได้นะครับ มีไฟ นะครับ welcome บริเวณใต้เบาะด้วยนะครับคุณผู้ชม ภายในเป็นเบาะสีเบจสว่างตามากๆเลยแล้วก็มี แอร์หลังมี cab เปิดได้นะครับเลขไมล์ใช้งานไปแสนนิดๆเองนะครับ รถกระบะเครื่องดีเซลวิ่งไป103,000 โลถือว่าใช้งานน้อยนะครับปกติเลย คันนี้ปี 18 นะครับคุณผู้ชมรถสวย น่าใช้งานมากๆเลยนะฮะเครื่องเสียงวิทยุ CD FM เดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ครับ CD FM เดิมโรงงานเลยนี่ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนี่ได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ใครที่สนใจสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0566926 นะครับเสียงอาจจะอู้อี้ไปบ้างเพราะว่าช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนนี่อากาศมาเริ่มเย็นๆอีกแล้วนะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้ ผมเองก็ตอนนี้ก็ ไม่สบายไปแล้วหนึ่งนะฮะ หวัดนะครับเป็นหวัดนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ คอนโซลตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับคุณผู้ชมนี่ครับคิ้วสีเงิน แล้วก็มีสวิตช์เพิ่มเติมมาให้เผื่อว่าเราไปแต่งเครื่องเสียงเพิ่มเติม นะมีที่เสียบ AUX นะครับ USB ที่ใส่ของ Power Outlet เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีด พวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับไม่มีรอยถลอกเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็แผงประตู ฝั่งคนขับเป็นกระจกออโต้นะ up down แบบ one touch นะฮะเนี่ยออโต้ up down one touch ส่วนกระจกมองข้างจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม ปรับไฟฟ้านะครับ ฝาถังน้ำมันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มีสวิตช์เพิ่มเติมมาให้เผื่อไปแต่งอะไรเพิ่มเติมตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับดึงออกมาได้แบบนี้ ช่องแอร์กลมๆแบบนี้นะครับซ้ายขวาและตรงกลางจะเป็นช่องแบบนี้นะครับไฟฉุกเฉิน นี่ครับ power outlet มีตรงนี้ให้ตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเอาไว้ใส่ของเสียบ วางของได้แล้วก็เสียบชาร์จแบตได้นะครับ ไฟส่องสว่างด้านในเป็นสี warm แบบนี้นะครับมินิมอลมากเลยนะน่ารัก นะครับแล้วก็กระจกมองหลังปรับ manual นะครับ ถุงพลาสติกที่บังแดดอยู่ครบเลยนะฮะซ้ายขวา รถสวยครับคันนี้น่าใช้งาน เน้นใช้งานราคาถูกราคาประหยัดคันนี้ตอบโจทย์และเลขไมล์วิ่งไปไม่เยอะด้วย เลขไมล์วิ่งไปแค่103,000 โลนะครับคุณผู้ชม นะครับ103,833 โลนะครับเลขไมล์น้อยนะครับปี 18 แท้ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ ผ่อนค่างวดสบายๆเลยคันนี้ 5-6 พัน นะผ่อนจัดไฟแนนซ์ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ 5-6 พันเองนะครับคุณผู้ชม สนใจรีบด่วนเลยนะฮะ ฟรีดาวน์ด้วยนะครับผ่อนฟรีดาวน์ 0% ผ่อนค่างวดสบายๆ 5-6 พันได้รถใหม่ด้วยปี 18 ไม่แค่นี้ครับ103,000 โล ถือว่าคุ้มค่านะครับเอาไปใช้งานนะฮะรถออกใหม่ก็ รุ่นนี้จะอยู่ประมาณ 5-6 แสนนะถ้าออกใหม่นะถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ 5-6 แสนนะครับสำหรับรถใหม่นะ ปี 18 วันนี้ราคาเหลือไม่ถึง 300,000 บาทนะครับคุ้มครับ เอาไปใช้งานได้เลยสบายใจคันนี้นะครับผมรับประกันเลยว่าคันนี้ รถเดิมไม่มีอุบัติเหตุครับดูกระจกแล้วกันนะ กระจกนี้โค้ดเดิมโรงงานทุกบานเลยเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องให้ดูกันด้วยนะฮะ กระจกบานไหนก็โค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ ให้ดูกันนะครับนี่เม็ดอาร์คซีลเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม เอาไปใช้งานเถอะคันนี้นะครับคุ้มสบายใจนะครับ ไฟท้ายต่างๆก็ สวยใสเดิมโรงงานเลยนะครับด้านหลังก็จะมี duck bar ให้ด้วยนะฝาท้ายเป็น duck bar แบบนี้เอาไว้แบบ เฟรมด้านบนนะฮะเอาไว้พาดของขนของได้นะครับ นี่ครับ ไฟท้ายซ้ายขวา นี่ครับ cab เปิดได้นะครับ open cab ผมจะเปลี่ยนตัวยางรีดน้ำให้ใหม่ด้วยนะครับซ้ายขวาเลยนะฮะตัวยางรีดน้ำตรงนี้นะครับ ยางรีดน้ำขอบหน้าต่างเปลี่ยนให้ใหม่ซ้ายขวาเลยครับมาดูกระจกกันนะครับโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับคุณผู้ชม กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดเห็นไหมฮะ โลโก้นิสสันข้างบนนะครับนะดูตรงนี้นะ โลโก้นิสสันข้างบนนะครับนี่ครับโลโก้นิสสัน นะครับแล้วก็ E6 มอกต่างๆโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ มั่นใจเลยว่าคันนี้นะครับโครงสร้างเดิม 100% แน่นอนนะครับนี่ โครงสร้างเดิม 100% แน่นอนนะครับขอบยางต่างๆก็สามารถ ดึงดูได้หมดครับคุณผู้ชมมาทดลองขับได้เลยนะครับที่เสรีไทย 64 นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับเปิดทำการทุกวัน นะสนใจคันนี้ก็สามารถ add ไลน์คุยไลน์เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยรถสวย นะฮะรถสวยผมพยายามดึงขอบยางให้ดูกันนะฮะเนี่ย ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับคุณผู้ชมนี่ขอบยางต่างๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงาน ของเดิมคมกริบเลยนะฮะนี่ครับของเดิมคมกริบเลย นี่ครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไม่สบายก็ยังมารีวิวนะครับอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่สวยๆให้ FC ได้ชมกันนะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่นี้นะครับใครอยากจะมีรถเอาไว้ใช้งานหารถกระบะราคาถูกๆราคาประหยัด ได้ปีใหม่ๆ ใช้งานน้อยๆสภาพดีๆนะฮะนี่ครับคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนี่ดึงให้ดูกันเลยนะฮะ เม็ดอาร์คนะขอบยางจะดึงยากนิดนึงครับจะหนึบนิดนึงเพราะว่าของเดิมโรงงานไม่เคยดึงนี่ครับ สวยกิ๊บเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับรับประกันโครงสร้างเลยคันนี้นะครับสนใจอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิม นี่ครับมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับซ้ายขวาอยู่ครบหมดเลย นี่ครับสวยมากครับคันนี้ การันตีโครงสร้างเดิมเลย
เพิ่มเติมคันนี้ได้กล้องถอยหรือว่ากล้องมองหลังด้วยนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยครับคุณผู้ชมนี่โอ้โหคันนี้ราคาประหยัดไม่พอนะครับ แถมยังได้กล้องหลังแอร์แยกด้านหลังนะครับ ปี 18 ด้วย สนใจอย่างไรก็รีบแจ้งมาเลยนะครับคุณผู้ชม
นี่นะครับเพื่อนๆใครสนใจก็สามารถ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องดูกันนะครับ เป็นแคปเปิดได้น่าใช้งานมากๆเลยรถกระบะแคปปีใหม่ใช้งานน้อย ราคาประหยัดราคาถูกราคาย่อมเยานะครับ กระจกบานหน้าก็โค้ดเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม นี่ครับบานหน้าบานหลังซ้ายขวาเดิมหมดเลย ขอบยางต่างๆก็เดิมหมดนะโครงสร้างเดิมๆ เนี่ยสีว่าสีเดิมบางเลยครับ เดิมบางโรงงานเลยครับคันนี้ไฟหน้าสวยนะครับคันนี้ตัวไฟตัดหมอกสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ไฟตัดหมอกสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้เลยเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.5 ดีเซล เดี๋ยวไปยนโฉมห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ สำหรับปี 2018 น่าใช้นะครับคุณผู้ชมนะถ้าใครสนใจคันนี้ก็ พูดคุยทักทายกันเข้ามาได้เลยนะฮะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้าน ต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลนะครับมีบริการไฟแนนซ์ถึงที่เลยนะฮะแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถใช้บริการได้นะครับ ทำสปาปรับสภาพนะครับปรับเบาะคนขับนะครับหุ้มให้ใหม่ นะฮะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับรับประกันโครงสร้าง นะครับรับประกันตัวรถนะครับแล้วก็มีบริการดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปี ทางร้านยัง service ให้นานถึง 3 เดือนนะครับที่อื่นเขา service หลังการขายแค่เดือนเดียวนะครับของเรา service หลังการขาย 3 เดือนเลยนะฮะแบตเตอรี่ไม่ติดแอร์ไม่เย็น เข้าศูนย์บริการเข้าร้านกัน ใกล้ๆบ้านได้เลยนะฮะ ดูแลให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ3 เดือนเลย 90 วัน นะเอาไป test เอาไปใช้ได้เลยครับคุณผู้ชม service ให้ฟรี นะครับใช้ยาวๆดูแลกันอย่างยาวๆนะครับดุจญาติมิตร ไปดูห้องเครื่องยนต์กันครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับสตาร์ทรถอยู่นะไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนเลยอันดับแรกนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับทำงานปกตินะครับเครื่องไม่มีสั่น นะฮะสั่นปกติเลยไม่มีแบบเหวี่ยงไม่มีขย่มนะครับยางรองแท่นเครื่องสมบูรณ์นะครับหัวฉีดหัวเทียนต่างๆนะครับนี่ครับเครื่องใช้งานเดิมๆเลย นะครับสวยงามเดิมๆครับคุณผู้ชมแล้วดูแผ่นกันความร้อน ฝากระโปรงเห็นไหมฮะนี่ครับ ใหม่กิ๊บเลยนะฮะยังอยู่สมบูรณ์ครบหมดเลยนะสติ๊กเกอร์ นะครับระบบเครื่องปรับอากาศต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะฝั่งซ้ายฝาโปรงจะเป็นระบบเครื่องปรับอากาศส่วนฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นมอกนะฮะ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น ปั๊มนิสสันนะฮะนี่ครับปั๊มคำว่าโลโก้นิสสันอยู่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยของเดิมโรงงานเลยนะฮะ และลูกศรตรงนี้นะครับก็จะมีปั๊มบอกเลยนะฮะลูกศรตรงนี้เอาไว้ชี้ไว้เสียบตรง เหล็กที่ค้ำฝาโปรงเขาจะมีลูกศรชี้บอกนะครับตำแหน่งนะครับเห็นไหมฮะ น็อตฝาโปรงเดิมนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะน็อตเดิมนะครับเราดูแก้มนะครับแก้มเดิมๆเลย น็อตแก้มเดิมๆไม่เคยมีการถอดนะครับนี่ครับเม็ดอาร์ค มาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบหมดแก้มเดิมครับดูโค้ดนะฮะนี่ครับ ดูไฟนะฮะนี่ครับนิสสันนะครับโลโก้นิสสันไฟเดิมโรงงานนะครับนี่ครับ นี่ครับคานหน้าเดิมนะครับคอมแอร์ใหญ่แอร์เย็นไว นะครับแล้วก็ mark สี QC หัวน็อตตรงนี้เห็นไหมครับ จะเป็นน็อตรมดำทั้ง3ตัวนะครับ mark สีขาวแต้มมาอยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ mark สีต้องมีทุกตัวเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ3ตัวนี้ มั่นใจเลยว่าคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนน็อตไม่เคยโดนชนไม่เคยชนหน้ามาแน่นอน นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับให้ดูกันเลยก้มให้ดูกันเลยนะฮะนี่ครับดูคานเหล็กตรงนี้นะฮะ คานเหล็กที่เป็นสีเงินนะฮะเห็นไหมฮะ ไม่มีกระเทาะไม่มีบุบเลยนะครับผมรีวิวค่อนข้างละเอียดนะทุกๆคลิปที่ FC ติดตามก็ผมพยายามรีวิวให้ละเอียดเลย นะลูกค้าบางท่านหลายท่านเลยนะฮะส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัด นะครับโอนจองให้ผมส่งรถไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชนะครับ กรุงเทพหาดใหญ่หรือว่าตัว เชียงรายเชียงใหม่อีสานมีหมดเลย นะส่งรถไปบางทีลูกค้าไม่มาดูรถเลยนะครับให้ผมส่งรถสไลด์ไปเตรียมรถให้นะครับก็ดูผ่านรีวิวนี่แหละฮะ นี่ครับเราพยายามรีวิวให้ลูกค้าดูว่าละเอียดเลยนะฮะนี่ครับ ไฟหน้าซ้ายขวาเห็นไหมฮะจะมีโลโก้นิสสันอยู่นะครับไฟเดิมแท้เลยของศูนย์เขา นะของ โรงงานเดิมเลยนะครับเม็ดอาร์คนี่ครับ แก้มซ้ายขวาเห็นไหมฮะเดิมๆเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะน็อตไม่เคยมีการเปลี่ยนเลยนี่ครับน็อตไม่เคยเปลี่ยนสีเดิมบางนะครับไม่เคยมีการเก็บงาน เดิมบางเลยครับคันนี้ได้ปี 18 ด้วยแล้วก็โครงสร้างเดิมกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดเพราะนั้นไม่เคยโดนสะเก็ดหินกระจกไม่มีแตกไม่เคยเปลี่ยนกระจกแล้วเครื่องยนต์ก็เดิมๆใหม่ๆเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าเครื่องแห้งสะอาดใส นะเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับสวยเดิมนะครับการันตีว่าสวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะพูดอย่างนี้เลยนะฮะสวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ ดูปั๊มเบรกต่างๆนะครับนี่ครับมาร์คทรงมาร์คสีต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยเห็นไหมครับ ดูแผงคอที่ดีด้านหลังนะครับนี่ครับยังเงางามดำเงาสวยใหม่ นะเครื่องยนต์ก็เดินเรียบนะครับไม่มีสั่นยางรองแท่นเครื่องไม่มีชำรุด นี่ครับตอนนี้เป็นตัวน้ำปัดน้ำฝนนะครับกรองอากาศนะครับน้ำมัน power นะครับตอนนี้เช็คตัวแอร์นะครับน้ำยาแอร์ แต่ดูคอมแอร์นิสสันนะฮะยังใหญ่เลยนะฮะแอร์เย็นไว ไม่ต้องกังวลเลยคันนี้สวยเดิมน็อตไม่มีขยับแบบนี้สนใจก็รีบจองเข้ามานะครับสามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับเจ้า NISSAN NAVARA นะครับ 2.5e Smart Cab ปี 2018 แท้เลขไมล์วิ่งไปแสนนิดๆเองนะครับ 103,000 กิโลรถสวยนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับเลยได้ล้อแม็ก racing แบบนี้ไปใช้งานนะฮะเครื่องดีเซล 2.5 ราคาเพียง 295 เท่านั้นนะครับ 295,000 บาทสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอย่างไรรีบแจ้งเข้ามานะครับจัดไฟแนนซ์ผ่อนสบายๆค่างวดอยู่ประมาณ 5-6 พันเองนะครับ ซื้อสดคันนี้ก็ไม่เก็บ VAT ด้วยนะครับราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับไม่เก็บ VAT ฟรีค่าโอนมีเล่มพร้อมโอนโอนเล่มให้พร้อมเลยแถมยังมีบริการหลังการขายนะครับดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะครับรับประกันตัวรถโครงสร้างเดิมนะครับใหม่แท้นะครับแล้วก็มี service จากทางร้านให้อีก 3 เดือน 90 วัน พร้อมปรับสภาพทำสปาให้ใหม่พร้อมส่งมอบพร้อมใช้งานเลยปรับสภาพเบาะคนขับให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับใครสนใจอย่างไรขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาพูดคุยกันได้จะโทรเข้ามาหาผมก็ได้หรือว่า add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยอัปเดตรับชมก่อนใครรถสวยๆจากต้นยูสคาร์ รถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A นะครับศูนย์รถยนต์มือ 2 คุณภาพดีเกรด A เสรีไทย ซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ